เหลือเชื่อแต่ก็เกิดขึ้นแล้วครับ คนจะสามารถทำกับคนได้รุนแรงขนาดนี้ เอาน้ำร้อนสาดใส่เขาเพราะไม่ชอบขี้หน้า วันนี้ครับย่าของฟลุ๊กคลองเตยหรือว่าพีม เปิดใจครับ อยากจะฝากบอกหลานในวันที่ต้องติดคุก บอกอยากให้ขอโทษเหยื่ออย่างจริงใจ เพื่อที่จะได้มีที่ยืนในสังคม
รอบสุดท้ายเนี่ยไม่มีตังค์
อืม
แล้วเท่าไหร่อะลูกห้าหมื่นห้า ทั้งๆที่ฉันไม่มีนะฉันพยายามอะ
อืม อืม
ทำให้มันมีขึ้นมา
อืม
พูดแล้วจะร้องไห้
อืม ยายยายทราบพฤติกรรมของหลานไหม
นะคะ ไม่ไม่มีอาการเลยนะไอเด็กคนเนี้ย
อืม
มันเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะฉันก็ยังเครียดอยู่ว่าเออมันไม่เคยมีอะไร
อืม
แล้วอยู่ๆฉันดูข่าวนั้นตกใจ ไอ้ลูกสะใภ้คน
เราจำได้เลยไหมว่าเป็นหลานเรา
ตอนแรกจำไม่ได้
อืม
ตอนแรกจำไม่ได้ มันมัวใช่ป่ะ
อืม
ภาพเขาทำเป็นมัวมัวอย่างเงี้ย แล้วนี่พอมาอยู่ๆมาบอกว่าไอ้ลูกสะใภ้คนเล็กเนี่ย แม่อยากรู้อะไรป่ะรู้อะไรลูก เนี่ย น้องฟุกอะเนี่ยฟุกคลองเตย
อืม
อะไรฉันตกใจหมดเลยฟุกอะไรฟุกคลองเตย
อืม อืม
ฉันยังพูดเลยว่าไอ้เด็กคนนี้มันลูกใครวะมันน่าจะโดนน้ำร้อนกลับมั่งอะ
อืม อืม
ไปทำเขาขนาดนี้ค่ะน่าจะโดนน้ำร้อนตรงเนี้ย
อืม
ตักไปราดมันมั่งอะ
อืม อืม
ฉันยังพูดอย่างนี้เลยมาเสียงนี้ทำไมอะ
อืม แล้วพอ พอเป็น หลานเรา
ฉันช็อกอะ
อืม
วันนี้กินไม่ได้เลย
อืม
เสียใจ
อืม
มันไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้นะ
อืม
ไม่เคยเลยนะ
อืม ถ้าฟุกรู้อยู่อยากจะบอกอะไรกับฟุกไหมตอนนี้
มันเขาจับไปแล้วมันก็ไปขังอะสิขังยาวเลยมั้ง
อืมอยากให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหม
อืม
อยากให้ออกมาขอโทษด้วยความจริงใจ
อืม
อืม
พ่อกับแม่มันดีจะตาย
อืม
ฉันน่ะสนับสนุนทั้งลูกทั้งทั้งหลาน
อืม
ทุกอย่างไม่มีเมื่อเช้าไอ้เด็กคนนั้นมันยังบอกว่า ยายโน่นคนนั่งบนน่ะมันชื่อฟุก
อืม
ถามมึงรู้ได้ไง ไม่รู้จักคนชื่อฟุกยายก็โกหกมันว่าไม่รู้จักคนชื่อฟุกแต่จะตายอยู่แล้วเครียด
อืม อืม
เครียดมาก
อืม
ใครไม่เจอไม่รู้
อืมฟุกอืม
มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
อืม ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ไม่เคยไม่เคยจริงๆเมื่อตอนมันไล่ทหารของปีที่แล้วนู้นน่ะฉันยังไปเลย
อืม
มันไปแต่งตัวผู้หญิงใช่ป่ะก็ถามว่าไปแต่งตัวผู้หญิงแล้วทำไงหนูไปผ่านมมา
อืม
แล้วมันก็เปิดเสื้อขึ้นมาให้เขาดูว่า
อืม อืมอืม ผ่านมมา
ไม่ ผ่านมมา
ก็เลยยกเว้นไป
อืมก็ยกเว้นไปฉันยังบนไว้เลยว่าเอออย่าถูกทหารนะ
อืม พอ เอ่อ พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว คุณยายอยากจะขอโทษกับครอบครัวของน้อง
ก็เนี่ยฉันบอกให้ลูกไปบอกว่าไปโรงพักนะบอกให้ลูกบอกให้น้องฟุกนะขอโทษเขานะไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้นะแผ่นดินเนี้ย
อืม
คนที่ไหนเขาจะยอมมาลูก
อืม
เขาไม่มีใครก็ยอมนะไปทำเขาขนาดนี้
อืม อืม
ไปจิกหัวแล้วไปตัดผมเขา
โอ้
ไปจิกหัวแล้วตัดผมพอตัดเสร็จ เอาน้ำร้อนตักมาเนี่ยควันกบเลยฉันเห็นนะ
อืม
อุ้ยฉันยังบอกไอ้โอ้ยลูกใครวะเนี่ยถ้ามันทำพฤติกรรมอย่างนี้อ่ะบอกลูกสะใภ้คนเล็กอ่ะทำไมมันเป็นคนอย่างนี้อ่ะแล้วทีนี้อยู่ๆมาเมื่อเช้าเนี่ยนั่งดูข่าวลูกสะใภ้คนเล็กบอกว่าแม่แม่อยากจะเห็นอะไรป่ะเนี่ยแม่ดูช่องนี้นะฉันก็เปิดเอ้า ฟลุ๊กคลองเตยเชื่อไหมวันใจสลายเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะฉันไม่เคยได้ยินอย่างนี้ไง
อืม อืม
จะตายซะให้ได้เลยอ่ะ
อืม
เครียดเครียดมาก